เดี๋ยวนะครับเนาะ ศูนย์ในการ เพราะวันจันทร์วันอังคารก็ได้เชิญเกี่ยวข้อง ของสหกรณ์แล้วก็มาประชุมกันว่าเฮ็ดจังไหนจังไหนจังไหน แล้วหลังจากนั้นก็สิ มติเป็นจังไหน ก็สิกระจายข่าวให้ฟัง
ปันผลจากเงินหุ้นเรา 5% แต่คราวนี้ได้ 2.60 จากดอกเบี้ยที่เราชำระนะคะ 11 คราวนี้ได้ 3.4 รู้สึกว่ามัน นะคะเห็นไหมคะหลักฐาน ค่ะ ต้องรบกวนนิติกรช่วยแนะนำ สมาชิกครูเราหน่อย
เก่งไม่ควรได้รับโบนัสเลย โบนัสรางวัลคนเก่งคนบ่เก่งบ่ควรได้รับโบนัส
300,000
คุยว่าได้ มาคุยประธานมาคุยว่าได้ดอกเบี้ยเพิ่มเป็น26 ล้าน แต่ปันผลลดลงเกินกว่าครึ่ง คุยหาสแตกอย่าง เป็นครูมา40 ปีเพิ่งมีปีนี้ ขอร้องนะคะ อันนี้แค่นั้น ของจริงเยอะกว่านี้
ไม่
จะให้เราทำยังไงเพราะปันผล
พูดต่อเลยครับ
ยังไม่ให้ประธานคนปัจจุบันเนี่ย ยุติในการปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวก่อน เพื่อที่ถอยออกไปก่อนเพื่อที่จะให้ สหกรณ์จังหวัด หรือผู้ที่เกี่ยวข้องมาดูแลนะให้ความเป็นธรรมกับพวกเรา นะคะ ข้อที่ ถ้าสมมติว่าไม่ยุติตอนนี้มันก็เกิดความแตกแยก เกิดความสับสนของสมาชิก กับกรรมการตัวแทนอะไรต่างๆเนี่ยเกิดความสับสนวุ่นวาย เพราะฉะนั้นเราก็เรียกร้องว่าให้ผู้มีอำนาจจากกรมส่งเสริมลงมา พิจารณาข้อมูลนะคะ ให้ยุติชั่วคราวก่อน นะถ้าสมมุติว่า ตรวจสอบแล้วเขายังเป็นคนดีมีคุณธรรมทำงานถูกต้องก็มาทำเราก็ไม่ได้ว่า นะคะ ข้อที่2ชะลอ การลงมติในวันที่24เนี่ยที่ประกาศว่า เลือกตั้งประธานใหม่ คนเก่าก็ได้มาใหม่ ก็ได้มีคะแนนอันดับหนึ่งที่จะแต่งตั้งเราก็ขอให้ชะลอไว้ก่อนเพราะว่าท่านมีปัญหาเช่นคุณสมบัติ ท่านก็ไม่ครบนะผิดคุณสมบัติ แล้วก็ มีหลายเรื่อง นะคะเช่นบริหารงานผิดพลาดล้มเหลวอะไรต่างๆเนี่ยเราก็บอกว่าให้ชะลอก่อนจนกระทั่งให้ อธิบดีรองอธิบดีหรือ สหกรณ์นายทะเบียน ตรวจสอบให้เรียบร้อยแล้วถึงจะแต่งตั้งนะคะจัดหาคนมาแทนอะไรประมาณนี้นะคะต่อไปข้อที่3ทำงบประมาณปันผล68เนี่ย ที่เราได้น้อยเนี่ย นะต้องให้ความเป็นธรรมตรวจสอบใหม่ นะคะให้เร็วให้ทันเวลาวันที่24ด้วย นะคะเพราะมันย้อนแย้งกัน กำไรมากแต่ทำไมปันผลให้สมาชิก น้อยใช่ไหมคะมันย้อนแย้งมากเลยแล้วก็น้อยมากเลย นะคะ ข้อที่4ปรับลดโบนัสของคณะกรรมการ นะเพื่อที่จะมาเพิ่ม ปันผลเฉลี่ยคืนให้สมาชิกแล้วก็โบนัสหรือว่ารางวัลกับไอ้เจ้าหน้าที่อะไรต่างๆเนี่ยทำให้มัน เหมาะสมแล้วก็เท่าเทียมกัน นะดูให้มันเท่าเทียมให้มันเหมาะสมตำแหน่ง อะไรต่างๆเหล่านี้นะคะไม่ใช่ว่า ทำแบบ ผ่านไปมันไม่ค่อยเท่าเทียมแล้วก็โบนัส ประธานกรรมการอะไรเนี่ยมากเกินไป นะคะ นะเรามีข้อมูลว่า ดอกเบี้ยเนี่ย ที่ทำของเราอะ ตั้งแต่ปี 32 มาเนี่ย ดอกเบี้ยปันผลเฉลี่ยคืนที่เอาเงินไปเอาเงินกองทุนเนี่ย ไปออกดอกอะให้กับครูไม่เคยมาปันผลเฉลี่ยคืนให้ครู เงินตรงนี้แหละมันอยู่กับ คณะกรรมการ นะคะมันเป็นกองทุนเถื่อนกรรมการเอาไปบริหารงานแล้วก็มันก็ทำให้ แล้วจะมาเอาดอกเบี้ยคืนจากปันผลเฉลี่ยคืน ของครูแต่ละปีเนี่ยมันไม่ถูก มันไม่เป็นธรรม อันนี้มันเป็นการสลับซับซ้อนเพราะฉะนั้นเราก็ขอให้เอาคนที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ที่ทำไม่ดีมาตั้งแต่ปี 32 เอามา แก้ปัญหาเอามา ให้ออกไปก่อนออกจากสหกรณ์ก่อน แล้ว ถึงจะมา พิจารณาว่าใครมีความผิดตรงไหนอย่างไรให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายเราไม่ได้ปักปำใครเนาะแต่คนทำผิดก็ต้องรับผิด
สนับสนุนโดย
KSL บริษัทน้ำตาลขอนแก่นจำกัด มหาชน
สวนสัตว์ขอนแก่น